มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้องชายใบเตยเผยข้อความสุดท้ายคุยกับแฟนหนุ่มหลังเสียชีวิต ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง เรียกได้ว่าเพิ่งจะเจอมรสุมลูกใหญ่สำหรับน้องชายใบเตยนะคะ ที่พี่สาวและพี่เขย โดนศาลพิพากษาสั่งจำคุกจากกรณีก่อนหน้านี้ ทั้งใบเตยสุธีวรรณหรือใบเตยอาสยาม และลูกชาญวิทย์น้องชายออกมาโพสต์เหตุการณ์ภูมิ แฟนหนุ่มของลุกเกิดอุบัติเหตุถูกรถเก๋งขับปาดชนบริเวณถนนงามวงวาน อาการสาหัส โดยทั้งใบเตยก่อนที่จะเข้าเรือนจำได้ไปไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้น้องชายหวังจะมีปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับครอบครัว ล่าสุด สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลุกน้องชายของใบเตย ได้แจ้งข่าวร้ายโพสต์ข้อความเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบเก้า นาทีวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า วันนี้เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง พี่ภูมิได้จากพวกเราไปอย่างสงบแล้วนะคะ ลุกขอขอบคุณคุณหมอและพยาบาลโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าทุกคนมากๆ ที่ดูแลพี่ภูมิและคนไข้ทุกคนเป็นอย่างดี และขอขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะ ล่าสุดน้องชายใบเตยเผยแชทสนทนาสุดท้ายที่คุยกับแฟนหนุ่มทำเอาจุกอกไปตามๆกันค่ะ ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ